นี่ไงอุ้ยว่าแล้ว
บาลานซ์แตะน้ำไหลนะครับเรามาคุยกันว่ามันตกได้ไหม ตกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะตกยังไงให้มันพอจะตกได้นะครับวันนี้บาลานซ์แตะ
เรียบร้อย
น้ำไหล สายคลองนะครับช่วงนี้ก็กำลังเห่อกล้องนะครับอันนี้ก็คลิปที่2ของกล้องตัวนี้นะก็จะเน้นทุ่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หาจุดลงตัว เพื่อให้คลิปมันดีขึ้นนะครับ ไปลุ้นอาการทุ่นกัน
โอ้ มันไม่ใช่ปลากระดีนะมันเป็นปลานิลนะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมในน้ำไม่รู้ขอบเห็นเดินไปตัดที่ประตูเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยเห็นไหม นี่นะครับมันก็จะไหลไปทางขวาหน่อยนึงอ่ะ แต่แล้วก็หยุดมีอาการนะครับมีอาการ ฟองขึ้นนะมีฟองขึ้นฟองขึ้น
มาดูกันว่าเราสามารถตกบาลานซ์แตะน้ำไหลได้ไหมนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องหาไงหาจุดที่มันหลบน้ำไหลได้ดีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นคลองแบบประมาณนี้คลองชลประทานโดยทั่วไปไม่ว่าจะคลองลาดค้อนคลองเจ๊ก คลอง1คลอง2คลอง3ทั่วไปก็เหมือนกันอ่ะก็จะมีจุดที่ ชาวบ้านเขาสูบน้ำอ่ะเครื่องสูบน้ำเป็นตัวพญานาคยื่นเข้ามาแล้วก็สูบแถวนั้น นะครับแถวนั้นก็จะเป็นแอ่งโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแอ่งหมดเลยนะ แล้วก็จะมีการกัดเซาะกัดอะไรด้วยก็ยิ่งเป็นแอ่งดีๆนี่แหละเป็นหมายดีๆจุดดีๆสำหรับการตกปลาเลยนะครับนี่ถ้ามีต้นไม้มาคู่เนี่ยถือว่าน่าตกมากนะ โอเค สะพานแดงนะครับหมายที่ผมเคยตก วันนี้ตกในแอ่งตรงนั้นได้แล้วนะเพราะว่าสายไฟด้านบนมันหลุดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปตกดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็มีการมาหว่านมาดักกันเยอะนะตรงนั้นอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังเป็นหมายที่ดีอยู่ดีเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับไป แอ่งนี้น้ำลึกประมาณเกือบ2 เมตรนะครับแล้วก็น่าจะโอเคแต่ว่าเราเห็นอย่างหนึ่งนะว่ามีการมาฉีดยาฆ่าหญ้าเต็มเลยซึ่งก็ไม่ใช่ผลดีสำหรับเรานะ แต่ก็ไม่เป็นไร คือว่าฉีดมาหลายวันแล้วแหละมันเริ่มเขียวแล้วนะ ปลาแถวนี้ปรับสภาพได้ให้ฉีดบ่อย ประมาณสัก โอเคนะครับก็วิธีหาหมายตกบาลานซ์ของหรือน้ำไหลเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็เม้นมาบอกหน่อยนะวันนี้ก็ จริงๆก็ถือว่า ตามที่เราต้องการนะครับว่าเราต้องการตกแบบ บาลานซ์ที่คลองช่วงน้ำไหลเนี่ยก็ต้องตกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ที่เหลือมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างได้เท่าไหร่ได้ยังไงนะ น้ำนิ่งๆเนี่ยมีปลาช็อกเกอร์เข้าได้นะปลาช็อกเกอร์ชอบนะครับแต่ก็ ปลาไซส์ก็ชอบพอสมควรเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะได้อะไรบ้าง นี่นะครับมันก็จะไหลไปทางขวาหน่อยนึงอ่ะ ไปไหนก็หยุดมีอาการนะครับมีอาการ วันนี้ไม้ที่2นะครับ ก็อย่างที่บอกนะเป็นบาลานซ์แตะธรรมดานะครับ ไหลไปด้านขวานิดนึง ปรับกล้องหน่อยนะครับ โอเคให้มันอยู่ center นะ แล้วก็ซูมเข้าโอเค มีปลาขึ้นน้ำด้วยนะครับ น่าจะเป็นตะเพียนนะ นี่เอ้ย เหยื่อจะหมดแล้วยังรอแป๊บนึง เอาเราตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับเกือบถึงโคนมันนะเกือบถึงตรง body ของทุ่นนะครับ มันจะหมดละ โอเคไม้ที่3มีฟองขึ้นนะมีฟองขึ้นฟองขึ้น จึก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  โอ้ยช้าไปหน่อย โอเค คือไอ้เจ้ากล้องซูมเนี่ยนะครับ เจ้ากล้องซูมเนี่ยมันมีเวลาแค่ประมาณไม่ถึงชั่วโมงนะในการซูมเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบได้ปลาหน่อยนะครับ ผมกำลังซื้อตัว dummy แบตเตอรี่มาแล้วเดี๋ยวมันก็จะซูมได้ทั้งวันตอนนี้ได้ประมาณนี้ก่อน มีฟองขึ้นมีอะไรขึ้นนะ มาลุ้นตัวแรกกันต่อนะครับ ยกเบาๆนะ รอมันตอบก่อน ยกเนี่ย อุ้ยโอ้โหขึ้นเป็นคลื่นน้ำเลย ซูม ตัวแรกยังไม่มานะครับ มันไม่กินเข้าไปสักทีอ่ะ <laughs> ถ้าจะเป็นตัวเล็กก็ได้ ใช่อาจจะเป็นอ่ะมันเป็นตัวเล็กอยู่แล้ว เราถ่วงไว้ ดูตะขอนะครับตะขอปล่อยนะ โอเค อันนี้เป็นทุ่นที่เราถ่วงตะกั่วไว้แล้วนะครับ จะนิ่งขึ้นเยอะนิ่งขึ้นเยอะ ครับนี่นิ่งขึ้นเยอะนิ่งขึ้นเยอะ โอเค แต่เหยื่อหมดเราจะไม่รู้นะอันนี้เหยื่อหมดไม่รู้นะครับ ต้องเดาเอานะครับเดาจากอาการที่มันขึ้นขึ้นลงลงบ่อยๆอ่ะ นี่ โอ้ยเหี้ย โอเคนะครับ ไม่เห็นไหมเห็นไหม เป็นฝูงเลยอ่ะ 4-5 ตัว นะ มันไม่ใช่ปลากระดีนะมันเป็นปลานิลนะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมในน้ำไม่รู้ขอบเห็นเดี๋ยวไปตัดที่ตู้เห็นหรือเปล่านะ เนี่ยนะนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าแล้วนะผมยังแห้วอยู่นะครับ <laughs> ผมเปลี่ยนเป็น 0.3 นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ไตเบานะครับ แล้วก็ค่อยตกนะน่าจะมีผลประกอบการ น่าจะมีนะ เดี๋ยวไปลุยกันนะครับ โดนแล้วตัวแรกมาแล้วครับ เปลี่ยน นี่โอ้โหรอตั้งนาน มาครับตะเพียนตัวแรกนี่สวยงามสวยงามรอ2 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแต่ขอเบอร์1เอ้ไม่ใช่เบอร์ 0.3 นะครับแน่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  อาการทุนเป็นยังไงนะจำไม่ได้นะ ไม่เป็นไร
โอ้ยสวยมากสวยมาก โอ้ โอ้โห ไอ้วัดติดอ่ะ แหม เรียบร้อยโอ้โห ปลาตะกรับมาแล้วเป็นไงเป็นไง นี่ นะครับเจ้าตะกรับมาแล้วครับมาแล้วครับ เฉยๆครับนี่ นะใกล้จอก็จะตัวใหญ่นะโอเค เรียบร้อยอุ้ยตัวนี้ไซส์ดีไซส์ดีขึ้นมา นี่นะครับนี่นะครับโอ้โหไซส์ดีไซส์ดี โอเค โอ้ยไม่ได้ ซอยยับซอยยับซอยยับ ซอยยับซอยยับซอยยับ ไปแล้ว โอ้ย ซอยยับซอยยับ โอ้ย เรียบร้อยอุ้ย เรียบร้อยอุ้ย โอ้ เอ้ยได้ง้างเลยวันนี้โอ้โหวันนี้ได้ง้างได้ง้างได้ง้างแรงอยู่นะเนี่ย ได้ง้างได้ง้างได้ง้างนี่ เห็นไหม เป็นไงครับเป็นไงครับ วันนี้ได้ง้างด้วยนะโอ้โหไม่คิดว่าจะได้ง้าง 0.3 ง้างมาแล้วครับ สงสัยต้องเจอเบอร์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเบอร์หนึ่งไปกดกัน ได้ดักแล้วได้ดักแล้วโอ้ยสวย นี่ นะครับ นี่ตัวที่ น่าจะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้ที่ขาดไปนะ ซอยทีที ซอยทีทีลงไปหน่อยถอยนิด ถอยนิดเรียบร้อยนี่เลยอุ้ยว่าแล้วช็อกเกอร์แน่นอนอุ้ย อะไรวะ โอ้โห หลุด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  ช็อกเกอร์หรือเปล่าวะ จ็อกเกอร์จริงๆด้วย <laughs> หนักโอ้โหแรงมากแรงมากไอ้เจ้าโอ้โห นี่ไงนี่ไงใช่ไหม ดู เอ้ย ใช่เปล่าใช่จ็อกเกอร์เปล่า ไม่เห็นตัว เดี๋ยว โอ้นี่มันมีสายไฟอันตรายเนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว จ็อกเกอร์จริงด้วยโผล่มาแล้ว โอเคนะครับก็ชุดสายหน้าเราติดตรงนี้เอาไม่ออกแล้ว ยังไงผมก็ไม่โศกาแล้วนะครับวันนี้ก็ มาทำอาการทุ่น บาลานซ์น้ำไหลนะครับก็ประมาณนี้ก็ตกยากพอสมควรแหละน้ำไหลนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาคุยกัน ประมาณนี้